สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้มารีวิวขายรีโมทโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ รีโมทนะครับ Panasonic Projector นะครับ ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับดูนะครับผมกดปุ่มมันก็จะมีไฟ แสงอินฟราเรดออกมานะครับ ถ้าเรากดปุ่มแบบนี้แล้วมีแสงอินฟราเรดออกมาแบบนี้ก็ใช้ได้แน่นอนนะครับถ้าเอาไปใช้ตรงรุ่นหรือว่าถูกรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสภาพก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับเป็นรีโมทสำหรับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Panasonic นะครับเป็นโมเดล รุ่นนะครับโมเดลก็คือ N2QAYB000172 นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ ถ้าเรากดปุ่มแบบนี้แล้วมันมีแสงอินฟราเรดออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ขายราคา 400 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ